มิวพูดดิ
สวัสดีค่ะ
คนอื่นดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอละ
สวัสดีครับ
เฮีย
โอ้ยเฮียอะไรสัตว์
เสียงถูมึงกิน แม่
ดู
เชี่ยไมค์แม่งดีจัดอะรับเสียงทุกอย่างยกเว้นเสียงเจ้าของไมค์อะ
งพอแค่ไหนอะพอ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  อะไร ฮะว่า
เมื่อกี้พี่เรียกหนูว่า
ไม่ได้เรียก
อ้าวเหรอหนูหลอนเนี่ย
โห
เอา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 
เช่นที่กูถูมือเต็มที่เลยเนี่ย เฮีย
รับเสียงดีหรือว่ามือมือมึงด้านเนี่ยมิว
<laughs>
วันนี้เราเล่นโหมดปกติครับโหมด normal เนาะคือครึ่งกลางไม่ง่ายไปไม่ยากไปมาทั้งหมดห้าคนครับมีใคร
แก่แก่
น่ะ
บ้าง
ผม
มีผม
หนู
มีผมด้วย
ใช่
อะไรนะคะ
พวกมึงคือใครเนี่ย <laughs> ผมดู อ่ะนี่ผมผมเป็นเทมแป้งและม่อนครับไล่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่คือใครเนี่ย
หมิวเองค่ะคนสวย
เออชื่อแม่งแบบ <laughs> อยากเตะออกเซิร์ฟอยู่
หน้าต่อยปากจริงๆเลย
ชื่อมันต้องว่าง
ไปไปเล่นเลย
โอเคพี่
ไป
ไม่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 กดอ่ะ อ๋อโอเคมาละ
กดไปแล้วกดไปแล้วเน็ตช้าแล้วแบบโทษคนอื่นนะฮะ
คือเราคือ
เงี้ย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 
อันนี้คือเราเป็นคนใช่ไหมทำไมตัวมันสีเขียวอ่ะ
เราเป็นกอบลินไม่รู้เหรอ
เรา เราเป็นคน
เฮ้ย
หินนี่คืออะไรพี่
คนจากดาวนาเมก
ดาวดาวอะไรนะ
นาเมก
อืม
นาแม็ก
นาเมก
เอ้ยได้ยินแล้ว
ดาวนะ
เออมันปิดหญ้าได้เลยนะกูไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วมันจะ
ได้ยินแล้ว
ค่ะ
ทำให้ชีวิตมึงดีขึ้น
อือฮึ
มันทำไงพี่มันเล่นไงมันเล่นไงอะมันเล่น
โอ้ย
เอ่อคลิกขวา
ไง
มันเล่นเหมือนอ๋อหมิวเป็นผู้เล่นใหม่นี่โอเคลุงแก
เดินคลิกขวาเดินคลิกขวาเดิน
ไม่ใช่
สอนกันไปแล้วกันนะผมไปตัดไม้กัน
เก็บหินไปทุบไม้ให้ให้แป้งไปสอนไปแป้งสอนเด็กใหม่สิ
เฮ้ยนี่เพื่อนแกต้องเก็บหินมานะไปหาหินมาซะภารกิจของแก
เทแป้งเท
ไหนอะ
พันแรกขอต้นเล็กๆก็ได้อันนี้มันต้น
ไอ้กระโดดตีต้นไม้
<laughs>
<laughs> มันช่วยเหรอกระโดดตีต้นไม้
ไม่รู้ว่าตัวตีมันติดที่ติคอลนะเว้ย
เฮ้ยพี่ไม่รู้เหรอว่า
อืมต้นต้นน่ะต้นน่ะ
โดด มันโดดตีแล้วมันติดขี้นะเว้ยพี่ไม่รู้เหรอ
อ่า เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
โอ้กูเห็นเท่าเดิมวะโอ้ยอย่ามาแย่งไม้เราดิหมิวไอ้สัส
ทำไมครับ
กูตัดตีตั้งนานแม่งเดินมาแย่งไม้กูเฉย
<laughs>
เด็กเชี่ย
อ๋อวิธีโดนมาว่ะนะครับ
โอ้ยรูปปั้นอะไรเนี่ยที่มันมีคนแบก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ใครก็ได้หยุด
อะไรไม่รู้
อย่าไปแตะ
ชายคนนั้นไว้ที
อ่ะระหว่างนี้เราจะหาเสบียงมาก่อน
เฮ้ย Temmie สร้างบ้านของเราฝันจะเป็นจริงแน่นอนพันนี้
เออ
เฮ้ย บ้านคนละหลังเลยไหมล่ะอุ้ย
เฮ้ย โอ้
เอาบล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
เอาบล่าไม่อยู่ด้วยกันบล่าฮะ
เฮ้ยนี่คืออะไรวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยทุกคน
เออ เก็บ perk ละ
อะไรอะ
ตัวอะไรไม่รู้ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วแม่งถืออะไรไม่รู้
เลย พี่อย่าไปปลุกมันนะพี่
ฮะไหนตัวอะไรไม่ไม่
การเดียนมิวมิวมึงมึงอย่านะมึงอย่า
เฮ้ย
มิว ไม่เคยเห็นมาก่อน
อเลนการ์เดียนด้วยไม่กดดีกว่า
เอออย่าไปอย่าอย่าไปยุ่ง
มันเหมือน
อย่า
กับมันดีกว่า
เป็นการท้าทายอ่ะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกดอะไรเลยตอนนี้อย่าเพิ่งซนก่อนขอตั้งตัวให้ได้ก่อนโอเค
อีมา เออ เออใช่หมิวมันมีมันมีหลอดอาหารด้วยนะต้องตีพวกวัวมาทำปิ้งเนื้อเลย
ก็คืออะไร
เฮ้ย
โตคาร์บเป็นโตคาร์บ
แร่สีชมพู
อ๋อ
เหรอ
เฮ้ย
แร่อะไรวะ
ไม่ ว่าไม่เป็นงั้นนะ
โอบาเมียม
อ๋อวัวหาย
นี่ไม่ใช่แร่โอบามาแต่นี่คือแร่โอบาเมียมวะพี่
แล้วไอ้ถ้วยนี่ทำอะไรได้อะพี่
ไอ้เหี้ย
อ๋อแร่นี่ไงสีม่วงสีชมพูนี่ใช่ไหม
คนอื่น
เออพี่ลองอ่านดูดิมันไม่ใช่แร่โอบามาแต่มันคือแร่โอบาเมียมนะเว้ย
เอาว่าเมียมด้วยนะ
เฮ้ย แร่ความรัก
เอาว่าเมียม
ไม่มี
ชิวๆวันแรกอะ เฮ้ยมันมีสิ่งก่อสร้างอยู่อะนะ
แต่ละคืนมันจะมีอะไร มันจะมีพี่ออกมาเหรอพี่
โอ้อันนั้นคืออะไรวะ
เหมือนเป็นสิ่งก่อสร้างเลยพี่
ไหนวะติ๊ก ติ๊กหน่อยกูหลง
ตรงนู้นอะ
กูขอทำดาบก่อนกูไม่ค่อยปลอดภัย
มันเก็บได้ปะตัวคาบอะ
เก็บได้ทุบไปเลย อย่าลืมกินอาหารเนี่ยนะหาแอปเปิลหาเห็ดตามพื้นแล้วก็กินเข้าไป
แถวบ้านเราเลยที่เราเกิด
เอ้าเพิ่งมากูจะตายแล้วอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่โกเลม
ใจเย็น
พี่มอนมาช่วยผมเหรอ
เออ
มันมันโบสแมปมันคืออะไร
คุณช่วยชีวิตเราไว้
จะเต็มไม่น่าพี่หมด
ไม่เห็นเปิดเลย
พวกเราซึ้งใจสุดๆ
คุณคุณพวกเราสิ้นใจสุด
<laughs> คนช่วยชีวิตผมไว้พวกเราซึ้งใจสุดๆมาฟักเกอร์
ชอบจังตีมอนแบบอย่างง่าย
ๆเออ เราดูเราดูแข็งแกร่งอ่ะ
พี่ลองนึกย้อนกลับไป
มึงมา กูตีหมดอะ
พี่ลองนึกย้อนกลับไปวันที่เราแบบว่า เฮ้ยพี่พี่พี่เออเฮ้ยเฮ้ยเทมเทมเออเฮ้ยพี่บอลพี่บอล
<laughs>
จำได้ไหมพี่
อย่าไปพูดถึง
มิวมานี่ใส่นี่เอาเนื้อใส่นี่
เราไม่เคยผ่านมาแต่ละ
มันคืออะไร
ผ่านช่วงเวลาที่โหดเลวร้าย
หันหลังมาหันหลังมา
มันโหดร้ายเหลือเกิน
แล้วมันสร้างบ้านได้ปะ
กูมีแผนที่เรือว่ะเดี๋ยวไปเรือไหม
ตั้งไม่ได้
พี่ลองกด M ดิพี่ลองกด M ดิ
มันมี
ได้พี่เอ็ม
มันกด M
อ๋อมีเอ็มอ๋อมีแมปด้วยเห
อุ้ย
เออมีอัปเดตใหม่เว้ยมันดู
รอ
อุ้ย
แผนที่ได้
กูเจอแผนที่เรือละไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอมีอาวุธก่อนค่อยไปนะ
พี่ผมเดินมาครึ่งทางละ
เออ เนี่ย แยกย้ายอ่ะแล้วพวกกูตายนี่จะ
หุบปากไปเพราะว่าผมคือโรบินฮูด
เราจะอยู่กี่วันร้อยวันไหม
ร้อยวันเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
ก็จัดมาด
ต้องถามกันว่าจะถึงถึงสิบวันไหม
ี
เฮ้ยถึงแหละ
เฮ้ยถึงแหละได้แล้วแหละ
นี่มันโหมดอะไรนี่มันโหมดอะไรนี่มันโหมดคนธรรมดาพวกเราเป็นเกมเมอร์เราเชี่ยมอนเยอะสัส
เอ้ย
<laughs>
มอนเยอะเฉียด
เออหมิว
จำไว้นะ จำคำพูดในวันนี้เอาไว้
กินก่อน
ทุกคนหายไปไหนหมดไอเทปกับมอนมึงหายไปไหน
อ่าผมกำลังออกผจญภัยสู่โลกกว้างพี่แต่ว่าผมได้มาสำ
มึงไม่มาหา
ผมว่าผมมาตั้งรกรากรอพี่ที่เรือเนี่ยพี่มาพี่จะได้แบบได้รับการต้อนรับเยี่ยงราชาไม่ไม่ดีเหรอ
มึงไปเรือทำไมมึงไม่มึงไม่รอพวกกูที่
เฮ้ย
นี่แน
ลบ่ละ
ติ๊กหน่อยติ๊กหน่อย
อ๋อ
คนเขาจะ
อ๋อเห็นแล้ว
นี่ครับ
คนเขาจะด่าเขาก็จะด่าแหละ
มีตังค์เปล่า
โอ้
มีตังค์เปล่า
เฮ้ยพี่จะแจกเหรอ
นี่คือการปล้นส่ง
โอ้โหโอ้โห
ไปดีกว่า
ไอเราไอเราก็นึกว่าเออจะจะให้ตังค์ไม่ใช่อะไรเลยนี่คือการปล้นเอาเงินมา
นึกว่าจะให้ เออ
What the fuck
ไม่น่าแตก
เฮ้ยมันมันให้สร้างต่อด้วยเหรอใช่ไหม
จริงเหรอพี่
ฮะใช่เหรอ
ไม่รู้มันเป็นโค้งๆอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ที่ว่าอัปเดตใหม่อ่ะเวลาเราต้องขึ้นเรือไปเจอมังกรเปล่า
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ที่มันที่มันขึ้นในอัปเดตใหม่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออว่ะเป็นไปได้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ต้องใช้นากูเลยนะ
ใช่ป่ะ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 แก
มาดิแคป
ผมโหดแล้วเว้ยผมอ่ะ
โอ้ย
เอ้ย
พวกกูอ่ะ
เอ้ย
บอกเลยว่าพวกกูอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
พวกกูอ่ะ
ชิว
โอ
โดน้เฆี่ยนมาจากโหมดเกมเมอร์
ย หลับตาตีไหมหลับตาตีไหมเนี่ย
เกมเมอร์เกมเมอ
นี
พวก่กูอ่ะโดน
ร์
นี่
เฆี่ยนมาจาก
ไม่รู้จักเกมเมอร์
โหมดเกมเมอร์มาหมดแล้วไอ้พวก
เกม
อืม
เปรต
เกมเมอร์
ตาอะไร
อืม
หลับตาอะไรวะกูยังไม่ได้ลืมตาเลยเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงว่า เฮ้ยผมเมื่อยขาว่ะไม่ใช้แขนเล่นก็ได้เฉย
โอ้
เฮ้ย
โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บโอ๊ย
วันที่สามละกูกูว่าวันต่อไปกูไม่น่ารอดละจริงๆกูไม่น่ารอดละ
พี่ทำไมพี่อ่อนงั้นวะ
มึงมาสู้ดูดิไอ้เจ้าโคตรเยอะเลย
ไหนพวกกระจอกเออยิงธนูแม่งนี่ ลาดลาดคิวลาดคิว
หมิวมีมีข้าววะ
ลาดคิวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมึงอย่าตายนี่
นี่แน่ เอาตังค์รัด
เฮ้ยหมิวอย่าลงไปมึงจะตายแล้วอ่ะกู
ลาดคิว ลาดคิว
แต่พี่อาค่ะ
ลาดคิวเชี่ยวุ่นวายชิบหาย
เอาวัวมาปิ้งเลยหมิว
วุ่นวายชิบหายแต่ละคน
ต่อชีวิต
ไปหมิวเราต้องไปหาอาหารก่อน
อุ้ยเชี่ยไอ้
อาหารเรา
เออมันจะถึง
เหี้ยไอ้เหี้ย
ขาดแคลน เฮ้ยนี่นี่หมิวมานี่ข้างหลังข้างหลัง
อะไรอะไร
เออพี่
มันจะถึงวันวิปโยคแล้วนะ
อ่าตัด อาหาร มีประโยชน์นี่สิ
อะไรคือมันเป็นประโยคอะพี่
เออว่ะ ยังไม่มีดาบเลย
อะไรคือวันวิปโยค ใครที่พูดคำนี้ก็จะค้นพบกับสิ่ง
มัน
มันคืออะไรอะพี่จะมีตัวอะไรประหลาด
มันเป็น
เออเดี๋ยวก็รู้แหละ
หนูก็รู้ว่ามันเป็นวันวันวันที่ดี ใช่ใช่
ฮ่าปิ้งเนื้อก่อนละกัน
อืม
เราไล่เปิดเปิดก่อน
เออฮ่า
เสียงอะไรดังปอกปอกแปลกแปลกวะ
ฮ่า ฮ่า
ทางนั้นเขาทำอะไรกันดูแบบว่า อึกครึก
คือเราเปิดเสาเว้ยเราเปิดเสาเก็บ perk อะแต่ว่าเราเจอเสาบอสอะ เราเจอไอตัวที่มันพ่นไฟได้สามตัวแล้วเราสู้คนเดียวอะ
โอ้โห อู้
เราเก่งปะล่ะ
อ้วนอย่างนี้เลย
เราเก่งปะล่ะชมเราดิ
ตบมือ
ไม่เก่งไม่เก่งกระจอก
ชมเราดิชมเราดิ
อ่ะ
กระจอก
หุบตูดไป
เก่งมาก
ถ้ามึงเก่งจริงมึงก็สู้กับบอสดิ
ก็มาดิวะเสกบอสโชว์เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยละ
บิ๊กชักอยู่ไหนรูปปั้นบิ๊กชักอยู่ไหนอย่า
ใจเย็นไอ้เหี้ย เราเพิ่งวันที่สามอยู่นะ
อย่าให้ผมเจอรูปปั้นบิ๊กชักนะถ้าเจอเมื่อไหร่ละมึงเอ้ยมีหนุกอะบอกเลยมีหนุก
ไปไม่มีเนื้อให้ขโมย ไปดีกว่า
ไปไกลเลย
ไอ้เด็กนี่
เด็กเชี่ยกูตีแทบตาย
มึง มาช่วยหาเนื้อเลยกูไป
ตบตูดวัวอยู่
ผมก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าผมก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าไอเด็กเฮียเท่าไหร่อะแต่แบบ
กูไปตีมาตั้งสิบอัน
<laughs> ไม่ไหวแล้วอะ
สักหน่อยเฮ้ยเรามีเนื้อกันตั้งสิบห้าชิ้นแน่
เฮ้ย
เอามาเอามาสักหน่อยสิบสี่
นี่มันมีสายทับ นี่เรามีพ่อครัวอยู่ในทีมด้วยเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้
สายโภชนาการ หมิวข้างหลัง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 
อ๋อโอ้ยโอ้ย
อุ้ยไม่น่าบอกเลยจะได้ตาย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตรงเรือตรงเรือมันเยอะมาก พวกเราจะตาย
เอาละเอาละพี่ม่อน
อะไรล่ะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ในเวลาที่ฮีโร่จะต้อง
อะไรล่ะคะไม่รู้ไม่ชี้
ออกช่วยแล้ว
ไอ้หมิวมาช่วย
โอ้เยอะเยอะขึ้นเรือไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือไป
เลโกลัส เลโกลัส
อะไรล่ะคะไม่รู้ไม่ชี้
เลโกลัส
ฮีโร่มาแล้ว
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ยิงไม่โดนเลยเปรต
อะไรล่ะคะไม่รู้ไม่ชี้
ช่วยด้วยครับ ฮีโร่ช่วยด้วยครับ
Go forward go forward
เออ
ฮีโร่มาแตกเลยไอ้เหี้ย
go forward
มาแล้วอ้อยเฮียอืมมึงไงล่ะ
ช่วยด้วยสวัสดีครับ
อืมมาแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ
ฮีโร่มาแล้ว ไหน
ตื้อตื้อตื้อ
ฮีโร่แตก
ไหน
เรียกสิงขนองนะ อุ้ย
อืมยิงสนับสนุน
เอาละฉันจะทำดาบละ
ยิงสนับสนุนยิงสนับสนุนหมด
โอ้โห โอ้
เออ
กระสุนหมด
เอาไป
อืม
เอา
เออ
มาฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้วนี่เป็นไง
นี่แน่
พี่ม่อน
ทำดาบดีกว่าไม่ไหวแล้ว
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ทำไมบอสจะไม่มาวะ
นี่ไม่ใช่โหมด
นี่ก็วันที่สี่แล้ว
เฮ้ย
เกมเมอร์พี่นี่ไม่ใช่โหมดเกมเมอร์
นะ เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เกมเมอร์
เอาไว้ เฮ้ยหลบอืมโอ้ย
นี่
นี่ได้ดาบแล้วได้ดาบแล้ว
โหมันวัวกระโดด
มามา
เฮ้ย พี่ม่อน
เฮ้ย
งมงมงม
ว่ามา Temmie
เฮ้ยอะไรวะ
ผมได้สิ่งที่เรียกว่า
อ่าดาบไปกูทำใหม่กันแหละ
ที่เรียกว่าธนูโบราณมาเว้ยพี่
ชีสนี่เหรอดาบ
ฮันนูโบราณเลยเหรอวะ
ใช่พี่
ดาบ
เฮ้ยตังมีร้อยเก้าเก้าไม่เคยมีขนาดนี้มาก่อน
<laughs> ไม่เคยรวยขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้ยบอสดาบคู่วะเฮ้ย
แป้งอยากได้ล่ะ
เอาวะล่ะพี่
ปลุกมาดิปลุกปลุกมา
บ้าใครไอ้เหี้ยทำไมมันเอียงอย่างงี้วะ
ปลุกแม่งมาดิ ปลุกแม่งมาดิ
เออมึงเรียกมาดิเบน ปลุกมาดิ
อยากได้อยาก
เบน
ไม่ปลุก
โดนจริงๆเลยไอ้หน้าหนังปิ
ของมาให้
เอาอันนี้ไป pickaxe ไปสงสารอ่ะ
พี่เด็กไปชุบสัตว์เมื่อไหร่แล้วดาบดาบไปไหนอะทำดาบให้หมิวดิ
อยากอยากได้ดาบ ดาบมันหาย
ทำทำไงอะพี่ต้องใช้เหล็กกับอะไรนะ
ต้องใช้พี่ไอ anvil อะต้อง craft ตรง anvil อะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยพี่ขอรับเด็กได้แป้ง
ไหนเหล็กกับพี่
ใช้ใช้เหล็กกับไมเบิร์ดอ๋อโอเค
เด็กมันจะเป็นก้อนคล้ายๆก้อนหินอะแต่ว่ามันดำกว่าก้อนหินนิดหนึ่งอะลองหาดู
อ๋อ
อันนั้นเขาไม่ได้เรียกถ่านพี่
อ๋อนี่ไง
ไม่มันจะดำเชี่ยคำนี้กูเหมือนเคยได้ยินจากไหนมาก่อน โคมันจะดำดำ
<laughs>
ดำแบบ ดำสนิทอะ
ได้
แป้ง
แต่ถ้า
พี่ได้ยินมาจากตัวเองไงล่ะ <laughs> เข้าใจหรือยังอะฮะเข้าใจหรือยังอะ ที่ผมอธิบายแล้วพี่ไม่เข้าใจอะเข้าใจหรือยัง
ปวดหัวเลย
หิวระวังระวังตายถอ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 ยช่วยช่วยดิ
เข้าใจละ
<laughs>
เลโกลัส
เอ้ยมันไม่มีนี่ไง มันไม่มี
เลโกลัส
วันนี้วันวิปโยงไงพี่
อืม
เฮ้ยธนูธนูยิงออกเชียวสามดอกโคตรโกง
มันมีประโยชน์
อืม
เลยพี่
เหรอ
อืม
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ดอกดอกละร้อยอ่ะยัดแม่
วู้
พัก
วู
โอ้โคตรของโคตรแร้ง
้ วู อืม
นี่แน่
มาสิครับ
วู
น้องๆครับน้องๆครับนี่เป็นไง
้
เอ้ย
ล่ะตื่นตื่นตื่น
เอาวะ
ฮีโร่ของเรา
ใครวะเนี่ย
ฮีโร่พันข้าวเหนียว
ใครวะโอ๊ยไม่เอาอะไม่ไม่อยากชุบไอ้นี่
มันข้าวเหนียวด้วย
อ้าว
เดี๋ยวก็ไปชุบเดี๋ยวไปชุบโอ้รอดนี้
อุตส่าห์เงียบแล้วนะเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เทมเทมเหลือไอ้นี่นี่อีกตัวหนึ่ง
ไหน
ช่วยกูด้วย
ชี้พี่ชี้ชี้ชี้
นี่เนี่ย
ชี้
แป้งชุบหน่อย
ลุก ลุกกูหน่อย
อืม
โอเคโอเคโอเคมา
เลกูลัส
มาตื่นขึ้นมาท
เลกูลัส
อุ้ย
ำไมบ้านเรามันเละเทะอย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยกันแล้วนะ
มิวมาเอาของมาเอาของ
อุ๊ยตกใจหมด โอเคค่ะ
ไอพี่ไปเอาของพี่ก่อนพี่ของพี่อยู่นู่น
ไหนอะ
อ่ะพอแล้วกับการหาอาหาร
อืม
หาทีไรก็กระเด็นออกจากร่างกาย
โอ้ยหาชุดเกราะดิ
ได้ต้องทำยังไงอ่ะเราต้องไปหาเหล็กก่อนใช่ไหมพี่
หาพิมพ์ก่อน
ใช่หาเหล็กแล้วก็มาเผาแล้วก็ทำ
เมื่อกี้แป้งพูดว่า
ต้องใช้ที่
แอนวิวอ่ะ
เมื่อกี้แป้งพูดว่าอาหารหรือเปล่าอ่ะ เราไม่ได้กินสิ่งที่เรียกว่าอาหารมาหลายปีแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
ใช่ อ่ะ
วันๆนี้เก็บแต่เห็ดกิน
นี่แหละ
ว้ายโกเลมเกิดบนเรือ
ว้าย
ไหนโกเลมไหนโกเลมไหนเรียกมันมาเดี๋ยวเจออัศวินตัวเขียวแน่
เรียกเลกูลัส
อุ้ยอุ้ย
เพียง
อุ้ย
อัศวินตัวเขียวปัง
แค่ เพียงแค่ทุกคนนั้นพูดตะโกนดังๆว่าเลโกลัสสามครั้งเดี๋ยวผมจะออกไป
มึง
โอ้โห
มึงเห็นเหมือนกันไหม
อยู่ไหน
กูตาย
เห็น
อยู่ไหน
ก่อน
กันเลย
ติ๊ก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 ปัญหาอยู่ที่ไหนผมกำลังไป
เรียกจบ
เลกูลัสช่วยพวกเราด้วย
เช้าแล้วเช้าแล้ว
ช่วยพวกเราด้วย
เอาล่ะฉันได้ยินเสียง
ช่วยพวกเราด้วย
ฉันได้ยินเสียงของความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ยกูไม่ไปแล้ว <laughs> เปรตเอ้ย กูวิ่งมาจะถึงอยู่แล้วเนี่ยอยากเดินกลับแล้วอ่ะ
กูมีบ้านแล้วเย้
อืม นี่
ฮีโร่ของเรา
ไม่ต้องชมครับไม่ต้องชมไม่ต้องชม
ขอบคุณค่ะมีโอกาสจะเนรคุณอย่างสุดซึ้ง
อะไรเนี่ย
โอ้
อะไรครับน้องๆครับโอ้ยเฮียจะตาย
นี่มึง
แล้วพี่ไปขุดไม้มาทำเรือก่อน
เฮ้ยคือมันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่อยู่ดูหนูไม่ได้เก็บตังค์เห็นไหม
ไอ้หมิวหมิว
มัวแต่
ตายเลยไฟ
มัวแต่มัวแต่จะเก็บตังค์
หมดชาวบ้านแล้วมึง
มัวแต่จะเก็บตังค์
สมนะ
โอ้ยใครใครใคร
อุ้ย
ไปแล้ว
มา
พี่เป็นสร้างอะไรของพี่เนี่ยพี่
พี่พี่เบนเป็นอะไร
เฮ้ เต็มเซตเลยนี่
ยังยังไม่เต็มยังไม่เต็มเหลือ
สร้างบ้านกูอยู่
พี่ไม่ได้เห็น
อีกนิดนึง
ไม่ได้เห็นหน้าเป็นนานแล้ว
เออพี่เบนหายไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นละไอ้มาชุบกูเนี่ย้
แป ง หน่อย
<laughs> พี่เบนอยู่ไหนพี่เบนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ กูขึ้นก่อนให้กูขึ้นก่อนให้กูขึ้นก่อนจริงๆจริงๆสัตว์เอ้ย
พี่เบนอยู่ไหนพี่เบนของผมอยู่ไหนพี่เบนของผมอยู่ไหนครับ
มันจะลื่นทำเชี่ยเลยอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะกูขอแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย
เมื่อ
ร้อย
เมื่อสามสิบวิที่แล้วมีบ้านแล้วโว้ยปลอดภัยทุกคนมาที่นี่
<laughs> สามสิบวิต่อมาอ้า
ไอ้เหี้ยกูก็รู้
เอออ้า
ใครมีตังชุบให้หน่อยที่แท่นอ่ะ
ได้เลยได้เลยเฮ้ยแต่ว่ามันรออีกแค่สี่สิบวิเองนะเว้ยพี่
มันสี่สิบวิมันเกินไป กู ชุบให้หน่อย
เป็นคนใจร้อน
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
นั่นนั่นนั่น
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เย้ของกูหายไปไหนหมดวะ
ขอบคุณผมก่อนสิขอบคุณผมก่อน
ขอบคุณเจ
เอ้ย
เอากุญแจ
ดีใจจังเลยดีใจจังเลย
อ่ะเอาเอาเอาเนื้อไปครึ่งนึง
ไม่มีตังค์ เออให้แค่นี้เองอย่าให้เลยดีกว่า
มึงจะเอาไหม
โอ้โหฆ่ามันดีฆ่ามันดีปากมึงดีจังเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
สักทีดิสักทีดิที่ปากอ่ะ
เด็กเหี้ยสมควรให้มันอยู่ในหลุมต่อไปกูบอก
เจ้ กูสารรอชุบเลยนะเพื่อน
แล้วไหน
รองเท้าหายช่างมันนะ
เชี่ยต่อย ต่อยปากมันสักทีดิ
ตังตังกูโดไว้แล้ว
เฮ้ยบอสบอสบอส
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อบอสกูได้ยินเสียงแล้ว
พี่บ้าไม่เอืออายุตาย
ได้ยินเสียงแล้วอ๋อเข้าใจแล้ว มันจะไม่ร้องงั้น
สะใจวะ
ไอ้บอสสองตัวเชี่ยบอสสองตัวเพื่อน
ร้องเลยเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
สองตัว
มีการบอกกูมึงตายแน่มึงตายแน่ไงล่ะมึง
หายละ
นี่แหละเวรกรรม
แป๊บนะเลโกลัสกำลังเออ
เลกูลาน
เล็กคนละกำลัง
เด็กคือรัดแตกไอ้เหี้ย
อ่าเลโกลัสโดนหมาป่าสามตัวกัดตายน่ะโทษทีนะ เอาล่ะสู้ๆนะทุกคน
เดี๋ยวนะ
กูมีเก้าสิบเก้าบาทแต่กูไปชุบไปถ้ามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างเกมเมอร์กับโหมดธรรมดาคือ
แล้วตัวอะไรแป้ง
เนี่ย
ไม่ต่างกันเลย
ไม่เห็นความต่างแค่เกมเมอร์เออ
ไม่
พี่ พี่เวน
กว่าที่ชุบก่อนกว่าที่ชุบก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ของ ของหมู่บ้าน
มันกำลังมาเว้ยพี่มันกำลังมา
ไม่ได้
โอ้โห
มันกำลังตามล่ามึง
กากอยสองบอสสอง
ดูที่ชุบไปหน่อยนะมองไม่เห็น
นั่นไงที่ชุบข้างหน้าพี่เลย
เสียงอะไรวะ
ตรงไปเห็นไหม
มันมาแล้วไงพี่พี่มันมาแล้วไงพี่
โอ้โห นี่เหรอที่นะ
ไม่ใช่พี่นู่นฝั่งนู้นหันขวาเอ้ยหันซ้ายถูกแล้วนั่นแหละ
อ๋อเห็นไรละเห็นไรละ
ไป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 
กูได้ยินเสียง <laughs> มันตีแล้วไม่รู้อยู่ด้วยเหรอ
มันกำลังพังอารยะของผมอยู่
ละเอียดเลยนะ
นั่นไง กระจุยกระจายหมดเลยของ
เอามอนเอามอนกับอ่าไอเทมมาก่อน
ได้เลยวีรบุรุษ
อ่าเรือเอาหมิวมาหมิวไม่พอละเหลือ แป้งหมิวไม่พอ
จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับท่านเบน
เดี๋ยวระหว่างนี้มันยังไม่มา กดตีตัวนี้ก่อน
การที่คุณชุบผมมาในครั้งนี้เนี่ย
มันน่าจะไม่โหดเท่าไหร่ นี่
รับรองว่าผมจะตอบแทนท่านเบนอย่างสาสมเลยทีเดียว
ตอบแทนอย่างสาสมมันฟังแปลกๆว่าวะพี่
โอ้มันตี
แบบประมาณว่าเดี๋ยวมึงโดนกูแน่อะไรอย่างนั้นอะ
ตี
<laughs>
จู่ๆกระโดดมาหากูเฉยเลย
นี่แหละเวรกรรม
ไหนวะบอสมันอยู่ไหนวะกูโซโล่เลยมา
อือหือไม่ได้พี่โซโล่ไม่ได้เลย
เอาลูกกระจอกก่อนไหม
ลูกกระจอกมันเยอะมากพี่ผมสู้ไม่ได้ว่ะ
เคลียร์พี่พยายามเคลียร์ให้ อ้า
ไอ้จ้า
ยังยังไม่ตาย
อ๋อ
โห
อาทำเหี้ยเลย
ไม่โดนลูกหลง
ใจหายแวบ
เออ
สู้ๆ Temmie
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังฟาร์มฟาร์มลูกกระสุนอยู่ฟาร์มกระสุนฟาร์มกระสุนขอฟาร์มกระสุนก่อน
กูจะรีบตายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่เบนเมื่อกี้พี่เบนตายได้ไงหนูไม่ได้ดู
พี่ตายเพราะว่าพี่ติดข้างในแล้วออกไม่ได้บอสมันตีพี่
โอเคพี่
ไม่ใช่บอสอะคน เลือด
<laughs>
สามพันเก้าเลยเหรอ
โอ้โห
สามพันเก้าเลยอันนี้มึงกูกูเลือกผิดโหมดหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
<chuckles>
ประมาณที่เก้าแล้วไงมันเลย
หรือว่าจริงๆแล้วโหมดเกมเมอร์คือง่ายสุด
หรือว่าถ้าเราเล่นเกมเมอร์ในตอนนี้
สี่ตัวซอมบี้หนึ่ง
โอ้โหสูงจัด
ไม่ได้ว่ะ
โดดไปอยู่บนต้นไม้เลยไม่ได้หรอ
อูโกเลมสองโกเลมสาม หมาสี่โกเลมสาม
ไม่ได้ว่ะเบนไม่ได้ว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ว้ายเหี้ย
นี่มันคนเลี้ยงหมานี่หว่า
โอ้โหเผาคี
<chuckles>
โอ้ย stamina กูหมด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
ตกน้ำ เหี้ย หมาอย่างเยอะ
โอ้โห
เยอะจัด
โอ้โหโกนเลยมาอีกโอ้โห กูไปละ
อ๋อ อ๋อ พี่ม่อนช่วยชุบ
โอ้โหวันที่สิบแล้ว
ช่วยชุบ
วันที่สิบแล้ว
เนี่ย <chuckles> ไหนมีคนบอกว่าหนึ่งร้อยวันน่ะ
ศูนย์หายไปตัว
ยี่สิบวันไม่ได้ก่อนเนี่ย ได้อยู่ม่อนได้อยู่นะน่ะ
ช่วย ช่วยชุบเหล่าอเจ้าให้หน่อย
โอ้ยโอ้ย
กูไม่ได้พูดเลยไอ้สัส
เจ้าแม่ สู้เขา
อ่าพยายามอยู่ วู้
Temmie เปิดเสา Temmie เปิดเสา
เปิดเสาป่าเลยพี่
เฮ้ยหมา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 
หมาตาม เอ้ย
เฮ้ยสเต็ปเขาดี
อันนี้หมาที่กัดมอนเนี่ย
<laughs> มันมาตามล้างผลาญ
เออ
มันจะกัดสองสองคนด้วย
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
อู้
โอ้โหโอ้ย
อืม ธนูลูกธนูก็หมด
<chuckles> ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
ใช่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
โอ้ยไม่เหี้ยเอ้ยกูกำลังคราฟของเลย
เออ
มาแบบ double
เย้ สิบวัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยลูกธนูได้แล้วเมื่อกี้อ่ะ ออกหน้าเมนูแล้วมันกระโดดไม่ได้
มันเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะนะถ้าเราหนึ่งร้อยวันใช่ไหมมันแค่ต้องเพิ่มศูนย์มาอีกตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ
อืม <chuckles>
เออ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง